นี่เลยได้ผลิตภัณฑ์มาใหม่ คลีน่าเอ็กนะครับ ใช้ดีมาก ใช้ลบรอย ดำรอยด่างดำบนใบหน้าให้หน้าเรียบเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้น ทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ ลดรอยด่างดำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วดีขึ้นมาก ผมเลยมาบอกต่อ เนื้อครีมอ่ะดีมากเลยนะครับ ซึมซาบเร็วมาก หลอดหนึ่งอ่ะสองใบแดง มีทอน อยากให้ลองใช้ดูหนึ่งอาทิตย์อ่ะเห็นผล อย่างรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ย หายเร็วมาก ใช้แป๊บเดียว หนึ่งอาทิตย์เห็นผลเลย ผมลองมาหลายครีมแล้วนะครับ คุณต้องซื้อมาลองเลย บอกต่อเลยเนี่ย ไอ้ รอยกระเนี่ย จุดด่างดำเนี่ย เห็นผลไวมากหนึ่งอาทิตย์ที่ผมใช้มา หน้าผมดีขึ้นเลยนะ ไม่อยากจะพูดเลยว่า แค่สองใบแดงยังได้ขนาดเนี้ยดีกว่าใช้ครีม ราคา เป็นหลักพันนะครับ หรือเกือบพันน่ะอันนี้ดีที่สุดเลยกีน่าเอ็กตัวเนี้ย ไม่งั้นน่ะไม่บอกต่อนะ ดีเลย เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ